นี่ไม่ใช่ซูชิ แต่มันคือแซนด์วิชที่หน้าตาเหมือนซูชิ เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งหมด หก หน้า นำขนมปังแผ่นยี่ห้อที่ชอบมา สอง แผ่น ตัดขอบออกทั้ง สี่ ด้าน ทามายองเนสลงบนขนมปังแผ่นที่หนึ่ง ตัวมายองเนสจะเปลี่ยนเป็นซอสพริก ซอสมะเขือเทศ หรือว่าเนยก็ได้แล้วแต่ชอบ นำขนมปังแผ่นที่สองวางประกบ ตัดแบ่งสาม เปลี่ยนแนว ตัดแบ่งครึ่ง เท่ากับว่าขนมปังสองแผ่นจะได้แซนด์วิชออกมาทั้งหมด หก ชิ้น ถ้าเกิดว่ายังไม่ใช้งานให้เก็บใส่กล่องปิดฝาให้มิดชิดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมปังแห้ง นำสาหร่ายมาตัดให้เป็นชิ้นที่มีความยาวและความกว้างพอที่จะพันแซนด์วิชได้ ป้าใช้สาหร่ายตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากแมคโคร ถ้าหายี่ห้อนี้ไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ สำหรับป้าสาหร่ายหนึ่งแผ่นป้าจะตัดแบ่งแปด นำมายองเนสมาทาบนขอบขนมปังที่ตัดไว้สี่ด้าน จับสาหร่ายพันที่ขอบขนมปัง ทามายองเนสที่ปลายสาหร่ายเพื่อช่วยยึดติดสาหร่ายเข้าด้วยกัน ถ้ายังไม่ใช้งานให้เก็บใส่กล่องปิดฝาไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมปังแห้งและแข็ง เวลาจะเสิร์ฟค่อยใส่หน้า หน้าที่หนึ่ง ไส้กรอกชีส บีบซอสมะเขือเทศลงบนขนมปัง ตัวสาหร่ายสามารถตัดให้เตี้ยกว่านี้ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ นำไส้กรอกยี่ห้อที่ชอบมาวันนี้ป้าใช้ไส้กรอกชีส ถ้าใครจะขายชิ้นละ ห้า บาท เปลี่ยนไส้กรอกได้นะคะ ต้นทุนจะได้ต่ำลง ตัวไส้กรอกป้านำไปนาบกับกระทะให้พอเกรียมๆแล้ววางลงไป ตอนนี้ไส้กรอกยังร้อนๆอยู่เขาจะดูพองสวยนะคะ แต่เมื่อเขาหายร้อนเขาจะเหี่ยวลงเล็กน้อยเด้อ บีบซอสที่ต้องการเพิ่มลงไปด้านบน ป้าใช้ซอสมะเขือเทศกับมายองเนส ถัดมาหน้าปูอัดบีบมายองเนสลงไป วางปูอัดครึ่งชิ้น ปูอัดจะฉีกเป็นฝอยๆก็ได้นะคะ จะได้ดูเยอะๆใหญ่ๆ หน้าแซนด์วิชที่นำมาใช้งานแนะนำให้ลวกหรือนึ่งแล้วซับให้แห้งก่อนใช้ ปูอัดวันนี้ป้าใช้ของเบนโตะ บีบมายองเนสเพิ่มด้านบน หน้าที่สาม หน้าแฮม บีบซอส นำแฮมที่ลวกนึ่งหรือนาบกับกระทะแล้วมาวางลงไป แฮมหนึ่งแผ่นป้าตัดแบ่งแปดเลยนะคะ จากนั้นบีบซอส หน้าที่สี่ ข้าวโพดมายองเนส นำข้าวโพดต้มสุกมาประมาณ สิบ กรัม บีบมายองเนสใส่ลงไป สามถึงห้า กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะทำทีเดียวเยอะๆก็ได้นะคะ อันนี้ป้าทำสำหรับหนึ่งชิ้น นำข้าวโพดที่คลุกกับมายองเนสแล้ววางลงไปด้านบน ต่อที่หน้ายำสาหร่าย ยำสาหร่ายอันนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครนะคะ เวลาใช้งานเลือกแต่ตัวยำสาหร่ายนะ ไม่เอาน้ำ หน้าสุดท้ายปลาหมึกหลอด อันนี้ป้าซื้อมาจากตลาดสดแถวบ้านนะ บีบซอสที่ชอบลงบนขนมปัง วางปลาหมึกหลอดบีบซอสเพิ่มตามชอบ ถ้าทำกินเองไม่ได้ซีเรียสเรื่องต้นทุนสามารถโปะไข่กุ้งหรือไข่ปลาเพิ่มได้ หน้าต่างๆสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบเลยนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบขนมปังเปล่าๆที่ห่อสาหร่ายแบบรูปมุมบนซ้าย ต้นทุนจะอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ยังไม่รวมหน้าด้านบนนะคะ ถ้ารวมหน้าด้านบนแล้ว ต้นทุนวัตถุดิบซูชิแซนด์วิชหน้าไส้กรอกชีสต่อชิ้นจะอยู่ที่สามบาทยี่สิบสี่สตางค์ หน้าปูอัดสองบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ต่อชิ้น หน้าแฮมสองบาทสิบหกสตางค์ต่อชิ้น หน้าข้าวโพดต้มมายองเนสสองบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ต่อชิ้น หน้ายำสาหร่ายสามบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ต่อชิ้น หน้าปลาหมึกหลอดสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อชิ้นยังไม่รวมค่าไข่กุ้งหรือไข่ปลา แบบนี้สามารถขายที่ชิ้นละ ห้าถึงแปด บาทได้นะคะ ขึ้นกับหน้าด้านบนขึ้นกับปริมาณหน้าที่ใช้ด้วย ป้าหนูอยากขายชิ้นละห้าบาททุกหน้าไม่ได้หรอ ก็ได้นะคะ แต่ต้องลองปรับลดหน้าวัตถุดิบลงอย่างเช่น เปลี่ยนไส้กรอกชีสเป็นไส้กรอกธรรมดา หรือลดปริมาณหน้าที่ใส่ลงอะค่ะ อย่างเช่นหน้าข้าวโพดต้ม หน้ายำสาหร่ายสามารถลดปริมาณลงได้อีกนะจ๊ะ ถ้าใครคิดว่าขายชิ้นละห้าบาท แปดบาท ถูกไปแพงไป แนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายด้วยตัวเองได้เลยจ้า เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า